อัปเดต แปลงแพงโกล่าอายุ หนึ่ง เดือนหลังจากปลูกแบบใช้รถไถย่ำนะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไง จะสวยงามขนาดไหนพอใช้งานได้หรือยังนะครับ หรือว่าต้องหว่านปุ๋ยยังไงต่อ เดี๋ยวก็ไปติดตามกันได้เลยครับผม สวัสดีครับ วิถีคน วิถีวัวนะครับมื้อนี้กะอ่าสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมมาเบิ่งแพงโกล่านะครับ ที่เราปลูกด้วยอ่าวิธีการ ยำตมโดยใช้อ่ารถไถเดินตามเราเนี่ยนะครับยำนะครับกะมาเบิ่งว่ามันเกิดดีบ่ดีเป็นจั่งใดนะครับ ปลูกได้ก็สิประมาณจักเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว อ่าจากสังเกตเบิ่งความยาวมันก็สิได้ประมาณจักเอ่อเกือบยี่สิบเซนนะครับ บางบางต้นบางอันนะครับ อันนี้คือเราเบิ่งไปไกลๆนะครับ เบิ่งไกลๆก็สิเห็นเป็น เห็นเขียวๆส่วนหลายบางอันมันเป็นต้นข้าวนะครับ ก็คือมันเป็นข้าวที่มันเกิดจากในดินที่ที่เราเอามาปลูกนะครับ ก็คือดินอันนี้คือผมผมเอามาถมใหม่นะครับพอมาถมใหม่มันก็ปลูกแล้วมันก็ มันก็มีต้นข้าวขึ้นมานะครับ อันนี้บ่บ่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าเรา เราตัดไปพร้อมหญ้าเลยครับ ตัดไปพร้อมหญ้าแล้วมันก็สิสั่นไปเองนะครับ อันนี้ก็ คร่าวๆนะครับนี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นแพงโกล่านะครับ ที่ที่เริ่มแตกเกิดขึ้นนะครับ อันนี้อันนี้เป็นต้นเขาเด้อครับนี่ นี่ครับส่วนส่วนหลายกะกะถึกกะกะดีอยู่นะครับ เกิดถือว่าเกิดหนานะครับ เกิดหนาอยู่ นี่ครับ เกิดหนาอยู่ มันกะอีกจักหน่อยนะครับคันได้น้ำได้ปุ๋ยใส่อีกนะครับ คือช่วงนี้มันมันมีฝนมาเรื่อยๆนะครับมื้อนี้กะ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบเจ็ดนะครับ ผมสิบเจ็ดวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดนะครับก็ได้มาอัปเดตให้พ่อพี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะว่าเห็นเบิ่งจากข่าวนะครับ เพิ่นว่าสิมีพายุเข้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับกะ ก็เลยบ่ทันได้สูบน้ำใส่อีกเที่ยหนึ่งนะครับ เพราะว่ารอรอพายุนะครับ เลยเลยสิบ่ได้เอาเอามา เอามาสูบใส่นะครับว่าสิท่าฝนจากพายุเนี่ยนะครับ เพราะว่าเราถ่ายมันแตกแห้งเลยนะครับ ให้เขาได้เลื่อยให้เขาได้หยังนะครับ ส่วนนี้นะครับ อันนี้โอ้อันนี้แพงโกล่าผมยาวนะครับ นี่ครับ ซึ่งเป็นแพงโกล่าซึ่งหญ้าหวายเกิดขึ้นนำครับนี่ครับแพงโกล่าบางต้นก็ยาวขึ้นนะครับ นี่แต่เขาต้นไหนมันจำดินแน่จั่งซี้ครับมันมันสิเกิดดีนะครับ นี่เขาก็สิแตกขึ้นมาไวนะครับ นี่ อันนี้อันนี้ก็มีแตกขึ้นมาแน่นะครับ นี่ จำดินแน่จั่งซี้แหละครับ บางบางปลายมันก็สิแห้งไปก่อนแต่ว่า ส่วนไหนที่มันติดในดินนี่ครับบางต้นมันก็สิเขียวมันก็สิติดมาจั่งซี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นแพงโกล่านะครับ ที่เกิดขึ้นนี่ แพงโกล่าอ่อนๆนะครับ อันนี้ก็เริ่มเลื่อยแล้วนะครับ ผมนี่นี่อาจจะเป็นแถวเริ่มเลื่อยแล้วนะครับแพงโกล่า ผมว่าสิปล่อยไว้นี่จักให้มันได้จักสองเดือนนะครับ เจ้าค่อยสิมาเอาอ่าเจ้าค่อยสิได้ตัด อันแรกนะครับก็กะว่าประมาณกลางเดือนพฤษภานะครับ กลางเดือนพฤษภาก็จั่งค่อยสิเอ่อ ค่อยสิได้ตัดนะครับ อันนี้ถาว่านปุ๋ยนะครับ แต่ว่าอู้ฝั่งนี้หนานะครับ อันนี้ ต้นจั่งซี้นี่ไม่มีแต่แพงโกล่านะครับ นี่แปลงนี้ตรงนี้แห้งหนาครับนี่ นี่ครับ ตรงที่มันเกิดดีนี่พ่อพี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่เด้อครับนี่ ยำไปหม่องนึงหม่องนึงติดแน่บ่ติดแน่จั่งซี้ครับ เกิดดีเขียวนี่ครับหม่องนี้ลงลงพื้นแน่นี่ติดดี อันนี้นี่แป๊บเดียวครับดงนี่ แป๊บเดียวผมใส่เข้ามาแป๊บเดียวมันสิเลื่อยนะครับ คันได้ปุ๋ยได้น้ำอีกนี่แห่งสิงามขึ้นไปอีกนะครับ โอ้ทางนี้มีแต่แพงโกล่าเลยครับพี่น้อง โอ้งามครับผมถือว่า อ่า ความพึงพอใจของผมนะครับจากที่ปลูกมา เดือนแรกเนาะ ใส่เข้ามา ผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับผ่านไปหนึ่งเดือนมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับมื้อนี้สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อ่าข้างก่อนที่ผมเอามาถ่ายคลิปให้เบิ่งคือผมอัปเดตมือมือที่ผมปลูกผมจำวันที่บ่ได้นะครับแต่ว่า ผมจำได้ว่าน่าจะประมาณจักเดือนหนึ่งแล้วนะครับประมาณจักเดือนหนึ่ง นะครับกะนี่แหละครับ พามาเบิ่ง โซนนี้เห็นห่างๆจังซี่นี่ ก็เกิดดีนะครับนี่มันจะแพงโกล่าเริ่มแตกขึ้นครับนี่ เริ่มแตกเริ่มยังขึ้นนะครับมันก็มีแต่เป็นใบแพงโกล่านะครับถือว่า โดนใจนะครับถือว่าถึกใจอยู่นะครับถึกใจคักอยู่ ได้ดังใจนะครับตรงนี้ปลูกแบบหน้าตมนะครับ ที่นี่ อู้นี่พ่อพี่น้องหนา หนาคักนี่ครับเนินนี่ ไส้หนานะครับไส้หนาก็เกิดหนาเด้อพ่อพี่น้องนี่เบิ่งผมผมใส่ ยำจนบ่ลงครับตรงนี้เอารถไถยำจนบ่ลงมันก็แตกเกิดจังซี่แหละครับนี่ คันว่า ผู้ใดมักอยากหนาๆก็ใส่หลายจังซี่แหละครับ ใส่หลายยำลงนี่หนาครับแป๊บเดียวนี่พ่อพี่น้องเบิ่ง โซนนี้ไม่ได้แพงกว่านะครับผม ตัดสองเทียนะครับผมผมว่า พฤษภาผมตัดรอบหนึ่ง มิถุนา มิถุนากรกฎาประมาณกลางเดือนกันนะกันนะที่ใส่ได้แล้วนะครับเพราะว่าตัดสองรอบ ใส่ได้เลยนะครับนี่ นี่ครับพ่อพี่น้อง เดี๋ยวไปทางนี้เขียวๆนี่ มันที่เห็นแตกต่างกันอยู่เด้ครับว่าเป็นแพงโกลาหรือเป็นเขานะครับ ผมใส่ว่าโอ้ผมพอใจครับทางนี้แห่งงามครับบ่มีต้นเขาเกิดจักต้นเลยครับนี่เบิ่งให้งามๆครับ กะ โดนใจนะครับถึกใจอยู่นะครับได้ได้ถือว่าได้ผลดีนะครับได้ผลดีวิธีนี้ กะแนะนำนะครับ เอ่อบ่ต้องปลูกหลายนะครับสงสัยว่าผมบ่อยากให้ปลูกแบบวิธีแบบ หว่านกบเลยนะครับให้ใส่เป็นแบบผมนี่ครับค่อยๆปลูก ขันห้องน้อยๆนะครับแห่งแห่งเป็นห้องน้อยเท่าใดนี่แห่งดีเราเฮ็ดพื้นที่ให้มันเรียบๆนะครับแล้วก็ยำเอานะครับยำเอาจังซี่นะครับปลูกทีละน้อยสูบน้ำใส่หมักไว้แล้วก็ยำนะครับ ยำยำยำมันเกิดงามนะครับเกิดงามเกิดดี ตรงนี้ก็มัน มันเป็นพื้นที่คุมจักหน่อยนะครับแพงโกลาสิบ่ค่อยเกิดนะครับ ผู้ใดสิปลูกนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับผมปลูกมา สามปีสี่ปีแล้วปลูกจังไดมันก็บ่งามให้นะครับก็คือตรงคุมๆนะครับสมมุติว่าเราปลูกไปแล้วเราเอาน้ำใส่เต็มไร่เนาะครับพ่อพี่น้อง หม้องใดที่มันน้ำคุมนะครับ ใส่แพงโกลาบ่ต้องใส่หลายเด้ครับเสียดายมันบ่เกิดครับ มันบ่เกิดเรายังค่อยเอามา ใส่ตอนที่แบบว่า เอ่อ มันน้ำน้อยๆแห้งๆจั่งซี้แล้วค่อยเอามาเสียบเอานะครับ มัน มันสิเกิดไวกว่านะครับ อันนี้มันก็สิเพิ่งเกิดออกมานี่ครับ มัน มันสิเกิดบ่ดีส่ำ ส่ำทุ่งที่มันเป็น เอ่อ ดินดอนนะครับ ตรงไหนดินดอนแพงโกล่านี่สิมัก ตอนที่เราปลูกใหม่นะครับ ตรงนี้ก็สิตายง่ายนะครับ สมมุติว่าน้ำขังแหน่ มันสิ มันสิแห้ง มันสิ มันสิเน่าไปเลยจั่งซี้นะครับ มันสิดำไปเลย แต่ว่าพอ พอมันแห้งนะครับ พอดินมันแห้ง มันก็แตกขึ้นมาคือเก่านะครับ มันก็บ่ได้ตาย แต่ว่ามัน มันบ่ได้ผลผลิตนะครับ แล้วก็ช่วงหม้องจั่งซี้นี่ครับ หม้องคลุมๆนี่ ผักบุ้งหยังสิเกิด คือจั่งอิ เอ่อ ถ้าผู้ใดตามเบิ่งในคลิปนะครับ ก็ อ่า ใน ใน ในช่องของผมเนี่ย มันสิมีที่ผมปลูกไว้แปลงหนึ่ง มีแต่ผักบุ้งเกิดนะครับ หม้องคลุมๆนะครับ เพราะว่าแพงโกล่าเราสู้ผักบุ้งบ่ได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียนี่นะครับ ของอีกอย่างหนึ่งของแพงโกล่าที่ให้เห็น อันนี้คืออยู่ในแปลงเดียวกันเลยนะครับนี่ อ่า ก็มาอัปเดตเบิ่งนะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าพอใจนะครับ ผมก็ใช้คำว่าผมพอใจอยู่ โอ้ งามนะครับ ป่านี่ก็งามอยู่ ถือว่าได้การ ได้การอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาเบิ่งนะครับ ว่าสิเอาปุ๋ยยูเรียหรือสิเอาปุ๋ยคอกมาใส่นะครับ เพราะว่า <laughs> มันสิขนมายากจักหน่อยนะครับ ทางนี้ เดี๋ยวอาจจะได้เอาปุ๋ยคอกนะครับ มาใส่ เพราะมัน มันสิงามกว่านะ ผม ผมมักปุ๋ยคอกนะครับ อาจสิมารวมๆกัน หมายถึงว่าหว่านทั้งปุ๋ยคอก ปุ๋ยยูเรียนะครับ แต่ว่ายูเรียอาจสิเบาลงจักหน่อย บ่ บ่ได้หว่านหลายนะครับ บ่ได้หว่านหลาย เพราะว่ามัน มันก็ เรามาล่อพอให้มัน มันเขียว มัน มันแตกกอขึ้นซื่อๆนะครับ คันเป็นหว่าน หว่านตอใหม่นี่ ใส่สูตรเป็นสิบหก สิบหก สิบหก ประมาณสูตรประมาณนี้นะครับ สิบหก สิบหก แปด หรืออิหยังจั่งซี้นะครับ เอาตัว ตัวแรกกับตัวสองให้มันหลายๆนะครับ ก็คือถ้าเราสิหว่านเอา หว่านเอา หว่านเอา อ่า ใบเนาะครับ หว่านเอาใบให้มันเขียวมันงามนี่ ใส่ตัวแรกนะครับ คือปุ๋ยเคมีเรามันสิมีสามตัวเนาะ ตัวซะ ตัวแรก ตัวกลาง ตัว ตัวหลัง คือตัวหนึ่ง ตัวสอง ตัวสามนะครับ มันจะเป็น เอ็น พี เค นะครับ เราก็ คันเราสิหว่านตัดให้งัวเลยนี่ ใส่ยูเรียนะครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ มันก็สิดี แต่คันเราเอามาเฮ็ดเป็นแบบเป็นท่อนพันธุ์นะครับ ก็สิบหก สิบหก แปด จั่งซี้นะครับ ก็คือให้ตัวแรกตัวสองมันหลายๆนะครับ เพื่อสิให้เขาลำต้นที่เขาแข็งแรงนะครับ สูตรแรกก็คือสิเขียวโดน เขาก็สิเขียวดีนะครับ ตัวสองก็คือบำรุงลำต้นของเขานะครับ ให้เขาต้นใหญ่ต้นยาวนะครับ กับบำรุงลำต้นก็คือต้นที่สองนะครับ ก็เป็นสิบหก สิบหก แปดไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัว ตัวสุดท้ายนี่บ่ บ่ได้เน้นนะครับ บ่ได้เน้นนะครับ แต่ก็ผู้ใดหาได้แบบสิบหก สิบหก ศูนย์ หรือประมาณนี้นะครับ มีปุ๋ยตัวใดที่สูตรประมาณนี้นะครับ ว่าเราต้องการอิหยัง เราก็เอา เอาหาปุ๋ยที่มันเป็นลักษณะแบบนั้นมาใส่ มันก็สิประหยัดต้นทุนเรานะครับ เพราะว่าจักหญ้าเนี่ยตัวสุดท้ายมันบ่ได้จำเป็นนะครับ มันบ่ได้จำเป็น เราก็บ่จำเป็นที่ต้องเอามาใส่ บ่จำเป็นที่ว่าต้องเป็นปุ๋ยในตลาดทั่วไปนะครับ หาสูตรที่มันเราเอามาใส่มันได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ให้มันเหมาะสมกับ อ่า สิ่งที่เราสิเอาไปใช้ นะครับ มันก็สิประหยัดเฮานำนะครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ มาอัปเดต ประมาณนี้นะครับอัปเดตแพงโกล่านะครับสำหรับเพื่อนพี่น้องท่านใดนะครับ ที่สนใจท่อนพันธุ์นะครับกะ ช่วงนี้ก็บ่ทันได้มีนะครับเพราะมันมันบ่ทันได้ยาวนะครับ ผมเพราะว่า ล่าสุดผมก็เอามาปลูกนี่แหละครับมันก็บ่ทันได้ยาวมันเพิ่งได้เดือนหนึ่งเองนะครับ ที่ผมปลูกไปนะครับถ่ายจักสองอาทิตย์นะครับ ผมสองอาทิตย์ก็ประมาณอ่าช่วงต้นพฤษภานะครับก็สิเข้าช่วงหน้าฝนพอดี ผู้ใดสนใจนะครับก็ลองโทรเข้ามาสอบถาม เอ่อ โทรเข้ามาสอบถามโทรเข้ามาเบิ่งก่อนนะครับ ว่า มีพันธุ์หญ้าให้บ่หรือจั่งใดก็ มันก็สิได้ตรงกันนะครับสิได้เตรียมแปลงเตรียมหยังไว้นะครับก็มาก็สิได้มาเอานะครับก็พอมีให้แบ่งนะครับ ประมาณอายุประมาณสี่สิบห้ามื้อนะครับ อาจจะบ่ถึงหกสิบมื้อที่มันแก่จัดนะครับ แต่คันผู้ใดสนใจนะครับ ช่วงประมาณพฤษภาต้นพฤษภานะครับก็โทรเข้ามาได้นะครับ โอเคสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ผม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ